กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EternalDarkness ครับผม คุณผู้ชมครับ นี่เป็นคลิป quest ลับอีกหนึ่ง quest นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็น quest อะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่า quest นี้คือ quest ต้นไม้อันโดดเดี่ยวนั่นเองนะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่า
たまにはのんびりするのも悪くないな。
ผมได้ทำไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ผมได้ทำไปแล้วเรียบร้อย แต่สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่ได้ทำหรือ ยังไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรทำยังไงตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้กับคุณผู้ชมแล้วกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะมาอยู่ที่มิงหยุน วิลเลจเป็นหมู่บ้านนั่นเองนะครับ ดูจากตำแหน่งตรงนี้จากตำแหน่งตรงนี้ถ้าขยายออกไปนะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณที่ เนี่ย ถ้านับจากเมืองหลักนะครับ ก็เราจะมาอยู่ตรงเกาะเล็กๆทางนี้ เกาะเล็กๆทางนี้ สังเกตไหม นี่ให้ดูโดยรอบนะครับ ให้ดูโดยรอบ หลังจากนั้นนะครับผม quest เนี่ยมันจะเริ่มจากจุดที่เราเห็นวิญญาณชายแก่นะครับ ยืนอยู่ตรงป้ายนี้ หลังจากที่คุณรับ quest แล้ว เขาจะให้คุณไปค้นหาสมุดโน้ต ซึ่งสมุดโน้ตนะครับ อยู่ตรงนี้ จากตรงนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นของ quest เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ แค่นี้เลย นี่จะเจอสมุดโน้ต หลังจากที่เจอสมุดโน้ตแล้วนะครับ เขาจะให้คุณไปหาจุดตำแหน่งที่คล้ายๆกับว่า เหมือนเป็นวิญญาณของแต่ละคนนะครับ มันจะมีวิญญาณทั้งหมด4คนที่มันกำลังจะคอยหาสมบัติ ซึ่งผม mark ไว้ให้แล้ว ผม mark ไว้ให้แล้วนะครับ ว่ามันจะอยู่ตรงจุดไหน ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยที่ผม mark เอาไว้ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้เนี่ย ทั้ง4จุดเนี่ย มันเป็นถ้ำทั้งหมดเลยครับ มันเป็นถ้ำทั้งหมดเลย ก็ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปก็ได้ แต่ผมแค่ ดูลักษณะอยู่นอกถ้ำนะครับ ด้านในถ้ำคุณก็ไปค้นหากันเอาเอง อันนี้เป็นจุดแรก นี่เป็นจุดแรก นี่เห็นไหม มันจะมีถ้ำอยู่ข้างใน มันจะมีถ้ำอยู่ข้างใน นี่คือจุดแรกนะครับ นี่คือจุดแรก ก็สำหรับใครที่กำลังหา ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีหาไอเทมชนิดหนึ่ง นี่ เจดอันนี้ ที่มันกำลังต้องการให้คุณหาถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันต้องการให้คุณหา3ชิ้นแต่ผมจำไม่ได้ว่า quest ไหนก็จำไว้นะครับว่านี่เรามาที่นี่เหมือนกันมารับ quest ที่นี่เหมือนกันถือว่าพ่วงไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปจากตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมพาคุณไปดูตำแหน่งที่2ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับจากตำแหน่งที่2เราก็จะเจอถ้ำที่อยู่ข้างหน้านี้ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่คุณจะต้องไปหาซากไปหาวิญญาณคนที่2นะครับมันก็จะอยู่จุดนี้ถ้ำอยู่ข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวพาไปจุดที่3กัน โอเคครับจากตำแหน่งที่2มาสู่ตำแหน่งที่3นะครับมันก็จะอยู่ริมทะเลฮะ <laughs> มันจะอยู่ริมสระน้ำครับเราก็ต้องค่อยๆล่อนลงมานะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่คุณผู้ชมจะต้องมา ดูวิญญาณซากวิญญาณนะครับของนักขุดแร่นะครับที่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดอ่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดที่4กันครับ โอเคครับจากจุดที่4นะครับมันจะอยู่ในช่วงระหว่างเป็นจุดวาร์ปอยู่แล้วนะครับคุณก็มาจากทางวาร์ปนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะเดินตรงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามเส้นทางนะครับ แล้วก็ไปนิดเดียวครับ จากตรงนี้อีกนิดเดียวก็จะเป็นถ้ำอันนี้ก็จะเป็นถ้ำจุดที่4นั่นเองนะครับหลังจากที่ทำครบ ทั้ง4ถ้ำแล้วนะครับ ตัวแมปเนี่ยมันก็จะพาคุณชี้ไปตรงจุดที่เป็นต้นไม้ที่ขึ้นชื่อเลยครับว่าต้นไม้อันโดดเดี่ยวมันก็จะอยู่ในบริเวณใกล้ๆนี้เนี่ยมันจะไปอยู่บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะบอกคุณอยู่ในแผนที่ แล้วก็คุณก็ต้องออกไปสู้รบกับศัตรูอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นการปิดภารกิจอันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่าต้นไม้มันจะเป็นรูปร่างลักษณะยังไงแล้วกันเนาะ ก็ โอเคก็จากตำแหน่งที่4นะครับจากถ้ำตรงนี้นะครับคุณเดินมาตรงนี้นิดหน่อยนี่ไงคุณก็จะเจอแล้ว ในบริเวณนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อันโดดเดี่ยวที่เขาพูดถึงนะครับนี่มีสุสานของคนอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวคุณจะต้องทำการต่อสู้กับศัตรูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็จะมาเปิดหีบนี้กันพอเปิดหีบนี้ก็สำหรับ quest ต้นไม้อันโดดเดี่ยวนี้ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนั่นเองครับผม ก็ถือว่าจบกันไปนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสส่วนใครทำไปแล้วก็ <laughs> ขอโทษละกันนะที่คลิปนี้อาจจะดูไม่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม
ギルドにはまだ仕事が残っているんだ。
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับผมเอาละ
君は休むといい。僕は仕事に戻ろう。
คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำ quest ที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย